Disco เอาโปรเจกต์ใหม่ของ Google Disco อนาคตของวงการเบราว์เซอร์รูปแบบใหม่มาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับ เขาเปิดตัวเมื่อวานนะเท่มากนะ ไปดู demo กัน สมมุติว่าเราอะ search หาข้อมูลไปทริปเนาะเราเปิดแท็บข้อมูลที่เที่ยวที่พักรีสอร์ทนู่นนี่ มันจะขึ้นฟีเจอร์หนึ่งขึ้นมาชื่อว่า GenTabs มันจะ suggest มาเลยว่าจากข้อมูลที่คุณเปิดอยู่เหมือนคุณกำลังหากำลัง plan ไปทริป Gemini 3ตอนมันเปิดขึ้นมา มันบอกว่าเพราะ Gemini เขียนโค้ดเก่งมากนั้น ไม่ต้องตอบมาเป็นแชทแบบเดิมแล้ว มันตอบมาเป็น Interactive Chat ได้ เนี่ย เราถามเรื่องทริปไปใน Gemini บางคนที่ได้โหมด Visual Layout แล้ว มันจะตอบกลับมาเป็น Interactive Map หรือบางคนจะได้โหมดเขาเรียกว่า Dynamic View ถามประวัติศาสตร์แวนโก๊ะเขา Gemini ก็จะตอบกลับมาเป็น Timeline ซึ่งสามารถกดไปกดมาเพื่อดู Timeline เข้าใจมากกว่าตอบเป็นแชท ซึ่งเขาหยิบอีกกลไกเนี่ยครับมาใช้ใน Disco เนี่ยเปิดลิงก์ไว้อย่างนี้เนาะเปิดลิงก์จะโผล่ขึ้นมา และออกมาเป็น นี่แผนที่ในการวางแผนทุกที่ที่เราเปิด โดยข้อมูลมาจากแท็บที่เราเปิด อยากได้สภาพอากาศเพิ่มทำไงกด มันก็จะเขียนแอปเวอร์ชันใหม่ที่ไปดึงสภาพอากาศในแต่ละวันมาให้เรา การสอนเรื่อง entropy เนาะสมมุติเราอยากรู้เรื่อง entropy เราก็เปิดเว็บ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 ไปเรื่อยๆ สักพักมันสร้างเป็น interactive map เหมือนเราใช้ผ่าน Gemini Canvas แบบเนี้ยครับ การวางเตียง 2 ชั้นนะในห้องนอน สมมุติว่าเราอ่ะจะซื้อเตียง 2 ชั้น เราเปิดแท็บนู่นนี่มา ก็รู้ว่าเราเริ่มน่าจะอยากวางแผนการวางที่นอนในห้องนอนมันก็จะขึ้นแบบนี้มา เป็นการ browse เว็บไซต์เป็นสารตั้งต้นเนาะหลังจากนั้น Disco มันก็จะ suggest แล้วมันจะเปลี่ยน interface ของเว็บ personalize กลายเป็นแอปแก้ปัญหาหรือให้ข้อมูลเราในเรื่องเรื่องนั้นเลยที่ตอบโจทย์มากขึ้น waiting list อยู่เนาะใครสนใจก็ไปกด waiting list กันได้ ไม่นานจะไปอยู่ในเบราว์เซอร์อย่างพวกตระกูล Google Chrome หรืออาจจะกลายเป็นเบราว์เซอร์ใหม่ของ Google เลยเนี่ยครับอนาคตของเบราว์เซอร์ยุคใหม่จาก Google มาแน่ๆ Disco